สวัสดีครับ ผมตุ้มบ้านพระเครื่องนะครับ พระเครื่องเก่าเก็บพระเครื่องเก็บสะสมบูชา นำมาถ้าเลือกหาเลือกเช่าบูชา ท่านใด สนใจนะครับ ทักทายมาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อที่หน้าจอนะครับ นะครับ ปึ๊บ ครับ ไอ ดี ผมก็ A D U L แปดเก้าแปดเก้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกนนี่นะครับ คิว อาร์ Code ผม สแกน ไอ ดี ไลน์ เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาติชมแนะนำกันได้ครับ ยินดีรับฟังครับ ขอบพระคุณ ทุกท่านที่ติชมแนะนำผมนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เราผมมันคนยุคก่อนไม่ค่อยทันสมัยครับ อขอบคุณทุกท่านที่แนะนำที่ ให้คำแนะนำมานะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ นี่ครับช่องทางติดต่อนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามแล้วครับ หนึ่งร้อยสามแล้วนะครับ มี ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการ รายการละ สองร้อย บาท ส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปเริ่มรายการแรกฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนเป็นสัญญาณว่าคลิปผมได้ลงแล้ว เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรายการดีๆ รายการที่สวย รายการที่ท่านชื่นชอบนะครับ และเป็นการให้กำลังใจผมในการทำงานด้วยนะครับ ขอยืนยันอีกครั้งว่าผมทำจริงตั้งใจทำจริง ขายจริงส่งให้จริงครับ ไปรายการแรกสำหรับวันนี้เลยนะครับ เริ่มด้วย นี่ครับ พระพิษณุโลกครับ ชินราชอินโดจีนครับ นี่ครับ ได้มาตั้งหลักปักฐานพิษณุโลกก็ได้เก็บไว้หลายองค์อยู่นะครับ นี่ครับ บางองค์ชอบก็ เอาไว้บูชา บางองค์ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ อ่า อยู่กรุงเทพไม่ได้เก็บเลยครับ โอ้โห เก็บแต่หลวงพ่อเงิน เก็บแต่หลวงปู่ทวดสมเด็จครับ คือเป็นพระที่ชอบเก็บ ผมเก็บแบบที่ผมชอบนะครับ อย่างอื่นผมไม่รู้ครับ ผมชอบอันไหนผมเก็บอันนั้นเก่า เนื้อหาเก่าพิมพ์ทรงสวยงามธรรมชาติ ตามแบบ ตามแบบของเราอะครับ นี่ครับ ชินราชอินโดจีนครับ รายการที่สองมาแล้วครับ นี่ครับ สมเด็จครับ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เนื้อจัดจัด เนื้อหนึกหนึก อยู่ในกรอบพร้อมห้อยคอบูชาได้ทันทีครับ ไม่ต้องไปซื้อตลับให้เสียสตุ้งสตังค์นะครับ คุ้มค่าครับ สองร้อยบาทแถมส่งให้ฟรีอีกต่างหากครับ ครับ ครับ ปั๊บ มาแล้วครับ หลวงพ่อเงินครับ พระบ้านเกิดครับ เก็บที่ชอบเลยครับ อ่าเราไม่ใช่เซียน ผมไม่ใช่เซียนครับ ผมชอบอันไหนผมเก็บอันนั้น นี่ครับ นี่ครับ ปั๊บใต้ฐานครับ อ่ามีร่องรอย มี มีมีความเก่าครับ ความเก่าครับ ครับ ด้วยความที่ชื่นชอบและเป็นพระบ้านเกิดเลยครับ ครับ รายการต่อไป นางพญาสังคติครับ น่าจะสังคตินะครับ ผิดพลาดพิมพ์ไปขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ อ่าขอบข้างครับ ด้านหลังครับ ครับ ท่านใดมีมุมมีทางไปต่อได้ทักมานะครับ ต่อไปหลวงปู่ทวดครับนี่เนื้อมันมันแน่นๆครับ หลวงปู่ทวด ดำๆครับ ครับหลวงปู่ทวดครับ ต่อไปหลวงพ่อเงินจอบเล็กครับ พิมพ์จอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคลานครับ ชมด้านหลังกันครับ ครับ รายการต่อไปเป็น นี่ครับเป็นรูปทรงเหมือนพระชินราช พระพุทธชินราชครับ เป็นเนื้อเหมือนจะเป็นเนื้อผงนะครับ สีขาวๆนะครับ ด้านข้างครับ อ่า ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ มี มีเหมือนเจดีย์ครับ ผมไม่ทราบออกที่ไหนนะครับ แต่เนื้อหาเก่าอะครับ เก่า เพียงแต่เราไม่รู้ที่แค่นั้นแหละครับ รายการต่อไปพระปิดตาอยู่ในกรอบสเตนเลสพร้อมห้อยคอบูชาได้ทันทีครับนี่ครับเนื้อหาด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับ มีความสวยงามความเก่าขององค์พระนะครับ ท่านใด อยากชมภาพ ชัดๆภาพนิ่งหลายๆมุมหลายๆด้านทักมาครับ ไม่เช่าไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับ อยากให้ท่านพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนเช่าหาบูชากันครับ นะครับ ผมจะถ่ายส่งไปให้ท่านพิจารณา นะครับทักมาได้ครับอยากได้ภาพหลายๆด้านนะครับ มาอีกองค์แล้วครับสมเด็จครับ นี่ครับแบบนี้ครับอันนี้ตามสภาพนะครับ มีร่องรอยชำรุด นิดหน่อยครับ นิดหน่อยตามสภาพครับ นี่ครับ อันนี้ได้มาแบบนี้ครับมีรอย นิดหนึ่งครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จอีกแล้วครับอยู่ในกรอบสเตนเลสพร้อมห้อยบูชา ได้ทันทีครับคุ้มค่าครับสองร้อยเท่านั้น นะครับ ผมจะพยายาม <laughs> เริ่ม ชักเริ่มคุ้นกับโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วครับ <coughs> ต้องเปลี่ยนเพราะว่าอยากให้ท่านได้ชมภาพชัดๆครับ ครับนี่ครับ ด้านหลังครับ ต่อไปเป็นเหรียญเหลืองอารามตามท้องเรื่องมาเลยนะครับ หลวงพ่อแช่มครับ หลวงพ่อแช่มครับ วัดฉลอง เหรียญหลวงพ่อแช่มครับ มีร่องรอยการใช้มานิดหน่อยครับแต่สภาพโดยรวมยังสวยครับ นะครับ หูเดี๋ยวให้ชมหูหน่อยเนาะ บางท่านพิจารณาตรง นะครับห่วง ขอบด้านข้างครับ หลวงปู่ทวดครับรายการต่อไปเนื้อ ผงสีขาวไม่ทราบออกที่ไหนนะครับ แบบนี้เลยครับดูตามภาพเลยนะครับ ครับ รายการต่อไปปู่ทวดนะครับ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อผงสีขาว เนื้อ เนื้อหนึกหนึกเลยนะครับ ไม่ทราบที่อะครับ นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ ตามภาพเลยนะครับ ครับ รายการต่อไปมาอีกหนึ่งองค์แล้วครับผม สมเด็จวัดระฆังเลยครับ อันนี้วัดระฆังเลยครับ ครับ ครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เลยครับ ท่านใดชอบเหมือนกัน เชิญเลยครับ ครับ อ่า มาองค์นี้สวยงามครับ องค์พระสวยงาม รายการต่อไปอยู่ในกรอบสเตนเลสเป็นพระปิดตาครับ ผมได้อยู่ในกรอบยังไง ผมก็เอาลงแบบนั้นเลยนะครับ ไม่ได้แกะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ส่วนท่านใดอยากให้ผมแกะอยากชมภาพ ชัดๆ ทักมาครับ ทักมาครับ ยินดีครับ ยินดีส่งไปให้ดู ไม่เช่าหาไม่ว่ากันครับ อยากให้ท่านพิจารณา ให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนเช่าหาบูชากันครับ รายการที่สิบหกหลวงปู่ทวดครับ เตารีดครับ เขาเรียกพิมพ์เตารีดครับ อย่างนี้ใช่เนาะ พิมพ์เตารีดนะครับ ปั๊บ นี่ครับ ด้านข้างครับ อ่า มาชมด้านหลังกันครับ ครับ เตารีดเนื้อโลหะครับ รายการต่อไป อ้าว มีหลวงพ่อปานครับ พ่อปานทรงไก่ครับ อยู่ในกรอบเลยครับ ด้านหลังครับ ครับ มีหลวงพ่อปานมาให้ท่านเลือกหนึ่งองค์ครับ สมเด็จอีกแล้วครับท่าน นี่สมเด็จองค์นี้เนื้อจัดๆครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นผิดพลาดขออภัยนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์วัดระฆังครับ ทรงเจดีย์หรือพิมพ์ใหญ่ น่าจะทรงเจดีย์นะครับ โอ้เนื้อจัดมากเลยครับองค์นี้ ท่านใดมีมุมมีทางมาจัดไปเลยครับ โชคใครโชคมัน ครับ ต่อไป อยู่ในกรอบสวยงามเลยครับ ซุ้มกอกำแพงเพชรครับ ท่านใดชื่นชอบ พระกรุกำแพงนะครับ พระซุ้มกอครับ กรอบก็คุ้มค่าแล้วครับนี่ครับ ครับ มาอีกองค์แล้วครับ สมเด็จแต่อันนี้เป็นพิมพ์วัดเกตครับ อันนี้เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ อันนี้ไม่ทราบรุ่นนะครับ โอ้ด้านหลังเป็น เป็น ปิดด้านหลังครับ ตลับปิดด้านหลัง เป็นแบบนี้ครับ ไม่ทราบรุ่นอะไรนะครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะครับ แบบนี้ครับ ไม่ทราบที่ไหนนะครับ ครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับ ครับ หลวงพ่อเงินมาอีกองค์แล้วครับผม นี่ครับหลวงพ่อเงินครับ ชมด้านข้างกันก่อนนะครับ ด้านหลังครับ ใต้ฐานครับ พิมพ์ขี้ตาหรือเปล่าเอ่ยแบบนี้ ต่อไปเป็นพระ นี่ครับ นี่ครับ วังมะสะครับ นางวังมะสะ คนพิษณุโลกเขาว่า มีอายุ สร้างมาก่อนนางพญาวัดนางพญานะครับ ผิดถูกไงผม ขออภัยนะครับ ได้ยินคนรุ่นเก่าเขาเล่า ให้ฟังนะครับ ผมก็เพิ่งมารู้จักนางวังมะสะ สุดสวาทที่นี่แหละครับ ครับ ต่อไปเป็นรูปถ่ายครับ ด้านนี้น่าจะเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ เก่าพอสมควรเลยครับ ขาวดำครับ อีกด้านเป็นหลวงพ่อเดิมครับ ครับ มีความเก่าพอสมควรครับ ต่อไปรูปถ่ายเหมือนกันครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับ อันนี้ตามสภาพนะครับ มีร่องรอย นะครับ ครับ องค์นี้ตามสภาพนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อเดิมครับ แต่นี่เป็นสีครับ องค์รูปถ่ายอันนี้ตามสภาพนะครับได้มาแบบนี้ครับ ต่อไปสมเด็จครับ นี่ครับองค์นี้ผมเห็น เนื้อมันมันจัดๆแต่ผมไม่ทราบที่ครับ แล้วเลี่ยมกรอบแบบเปิดหน้าด้วยนะครับ สมัยก่อนเขา เลี่ยมเปิดหน้า ตามความเชื่อของแต่ละยุคนะครับ แต่เขาเก็บพระดีเลยนะครับนี่ครับขนาดเลี่ยมเปิดหน้าพระไม่ชำรุดเลยครับ ดูเนื้อครับ ครับ ด้านหลังครับมียันแบบนี้ครับที่ไหนเอ่ยครับท่านใดรู้จัก ทักมาครับ มาจัดไปเลยครับ แบบนี้ครับ รายการต่อไปเป็นสมเด็จครับ อันนี้ร้อยปีหรือเปล่าเอ่ย เลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยครับ มาพร้อมกรอบอย่างนี้เลยครับ ครับด้านหลังครับ ครับ รายการสุดท้ายนะครับรายการสุดท้าย มีเนื้อชินมาฝากหนึ่งองค์ครับเป็นพระปลุหนังครับ นี่ครับ พระปลุหนังศิลปะ สวยงามเลยครับ องค์พระก็สมบูรณ์นะครับ มาชมด้านหลังกันครับนี่ครับ องค์พระสมบูรณ์เลยครับ ไม่มี แตกไม่มีระเบิดไม่มีชำรุดเลยครับ พระ ปลุกหนังครับ ครับครบทั้งยี่สิบแปดองค์ยี่สิบแปดรายการสำหรับ วันนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ชื่นชอบองค์ไหนรายการใดทักทายมาได้เลยครับช่องทางการติดต่อที่หน้าจอนะครับ ไอ ดี ผมก็ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ผมที่หน้าจอทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนท่านใดชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมหน่อยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับและอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเตือนไว้ครับเพื่อที่ผมลงคลิปแล้วจะได้ไม่พลาดรายการดีๆรายการที่สวยรายการที่ท่านชื่นชอบนะครับ เนื่องจาก บางวันผมติดงานนะครับ วันนี้ผมก็ไปช่วยน้อง ติดตั้งแอร์อ่าผมรับหมดครับงาน รับหมด ก็กลับมาได้สักพักอาบน้ำอาบท่าก็มาลงคลิปให้ท่านได้ชมกันครับ ถูกอกถูกใจทักมานะครับ อยากชมภาพนิ่งภาพช้า หลายๆมุมหลายๆด้านทักมาเลยครับช่องทาง ทางหน้าจอนะครับ มีคำติชมคำแนะนำเชิญเลยครับด้วยความยินดีครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับ อากาศ เริ่มหนาวเย็นขึ้นมาทุกวันทุกวันรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัย เฮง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 ปัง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 ร่ำรวยกันทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม